สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Music Store เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแซ่บ
เวอร์เฮอร์หนึ่งในรายการของ Dome Channel สถานีโทรทัศน์ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนครับ
รายการที่จะตอบทุกคำถามที่คุณสงสัยหรือค้างคาใจ
แต่ไม่กล้าถามไปตรงๆพบคำตอบได้ในรายการ
แซ่บเวอร์เฮอ มุกค่ะ
ตามครับผม
อามเป็นอะไรอะคะ เป็นตับพังปะคะ
เฮ้ย สังคังไม่ถูกเป็นหัว ไม่เอาแค่มีข้อสงสัยครับ
สงสัยเลยคะเมื่อกี้อามก็ทำเราสงสัยเนี่ยมาเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นบอยแบนด์เกาหลีเป็นร็อกเกอร์มาดแมนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เพราะว่าอาร์มเนี่ยเห็นคำถามจากทางบ้านนะครับถามมาว่าระหว่างร็อกเกอร์มาดแมนกับบอยแบนด์เกาหลีผู้หญิงชอบไหนมากกว่ากันสนใจไม่ถูกเลยครับ
อามเลือกได้ยังคะตอนนี้เลือกเลือกได้ไหม เลือกไม่ได้เลยเหรอคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้ครับผม
โอ้โห งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เราไปแก้ข้อสงสัยนี้จากผู้หญิงทางบ้านกันดีกว่าค่ะว่าเราว่าร็อกเกอร์มาดแมนกับบอยแบนด์เกาหลี ผู้หญิงจะชอบแบบไหนมากกว่ากัน ไปดูกันเลย
ลูกแม่ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อปอป่านนะคะ
ค่ะวันนี้เรามีผู้ชายสองแบบให้ประป่าเลือก จะไปเดทกับหนุ่มสองสไตล์แต่ประป่าต้องเลือกสไตล์เดียวเท่านั้นน่าเสียดายตรงนี้
อ้าวสองไม่ได้แล้วขอสอง
ไม่ใช่น้องพลักค่ะขอสองไม่ได้แบบแรกเป็นผู้ชายร็อกเกอร์มาดแมนและอีกแบบเป็นไงคะ
บอยแบนด์เกาหลีครับผม
บอยแบนด์เกาหลีค่ะ
ทำไมครับผมเลือกบอยแบนด์เกาหลี
ก็ที่ชอบบอยแบนด์เกาหลีเพราะว่าเขาขาวเขาหล่อเขาสูง
สูง
เขามากันเป็นวงหลายคนชอบชอบเยอะๆค่ะ
ชอบที่หลายๆคน
ใช่แล้วก็แบบ
จุดสำคัญ
ชอบเวลาเขาเต้นอะแบบเท่
เ
อะ
เออแบบอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ก็ชอบชอบจริงๆนะครับผมให้บัตรฝากสามคำถึงร็อกเกอร์หน่อยครับ
ไปสันมา
ไปสั่นมานะร็อกเกอร์
ชื่อแอนอยู่ เจ ซี ปีสองค่ะ
ชื่อตูนอยู่ เจ ซี ปีสองเหมือนกันค่ะ
บอยแบนด์เกาหลีอ่ะ
ทำไมฮะ
ชอบอะเขาน่ารักอะ
ตูนนะคะ
เลือกเป็นล็อกละกัน เพราะแบบดูเท่ๆอ่ะ ชอบแบบมันๆเท่ๆมากกว่า
พูดสามคำกับวงที่เราไม่ได้เลือก
บายกิมจิ
ต่อไปพูดถึงวงร็อกมาดแมนหน่อยฮะ
ชอบตุ๊ดอะ
ชอบตุ๊ดอ่ะนะครับผม
นิวเศรษฐศาสตร์ปีสองค่ะ
เลือกเอ่อออฟฟ้าแน่นอนค่ะ ชอบไปเขาฉีกเสื้อค่ะ
โอ้โหออกนี่ออกออกแนวแบบหื่นๆนิดๆนะฮะแต่ผู้หญิงคนนี้ขอสามคำครับ
พระเจ้าโจ๊ก
จูนค่ะ คณะสถาปัตย์ค่ะ อุ้มค่ะปัดปีหนึ่งค่ะ เลือกร็อกเกอร์มาดแมน
ทำไมฮะ
ก็ไม่ชอบสไตล์เกาหลีอยู่แล้ว ชอบแบบร็อกค่ะ เพราะว่าดูปกป้องเราได้มากกว่า
ชอบคนปกป้องได้นะครับผม
ให้สามคำกับโอปป้าของเราที่เราไม่ได้เลือกพูดสามคำ
น่ากินกว่า
อ๋อร็อกน่ากินกว่า
เน้นแนวอยากกิน
ศัลยกรรม
ศัลยกรรมนะฮะไม่ชอบศัลยกรรมครับ
ชื่อจำมั่มค่ะ อยู่รัฐศาสตร์ค่ะ
จะเลือกผู้ชายแบบไหน
บอยแบนด์เกาหลีค่ะ
ทำไมถึงเลือกบอยแบนด์เกาหลีคะ
เพราะว่าโดยปกติก็ติดตามผลงานของพวกวงเกาหลีอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้จ้ำม่ำมีมีใครหรือยังครับ มีแฟนหรือยังครับ
ยังค่ะ
ยังไม่มี
งั้นก็ต้องลองทำท่านี้ครับผม ลองเอามือนะครับ จับจับข้างหลังครับผม แล้วก็ลองวนดูนะฮะ
เริ่มได้รู้ว่าตอนนี้จ้ำม่ำยังมีผมอยู่นะฮะ
ค่ะลิลลี่สินศาสตร์ค่ะ
แหม่มค่ะสินศาสตร์
เลือกร็อกเกอร์มาดแมนหรือบอยแบนด์เกาหลีคะ
บอยแบนด์เกาหลีค่ะชอบแค่ขาวๆตี๋ๆอยู่แล้วค่ะ
อ๋อแต่ว่าร็อกเกอร์แบบดูแลเราได้นะ ไม่ชอบเหรอ
บอยแบนด์เกาหลีก็ดูแลได้
อ๋อแล้วก็ดูแลได้นะฮะ
บอยแบนด์ก็ดูแลได้
เลือกร็อกเกอร์ค่ะอ่ะก็แรงๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ชอบแรง
ๆดูมีพลังอะไรอย่างเงี้ย
แต่เกาหลีเขาก็แบวๆนะไม่ชอบแบบ
แบบ
เป้าเป้าป้า
มันเหมือนแบบเหมือนเกย์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหแรงแรงแรงพูดสามคำเอาได้ไงค่ะ
เอาได้ยังไง อย่างนี้เอาไปได้ยังไงนะฮะ
ตอกหน้าเขาเลยค่ะตอกหน้าเขา
หัวเป็นเกย์
หัวเป็นเกย์นะฮะต้องพิจารณากันดูดีครับสองคนนี้
ชื่อดาค่ะอยู่นิเทศศาสตร์ปีสี่มองเทพค่ะ
ดานะคะ ได้เป็นผู้โชคดีค่ะ ได้ตั๋วไปเดทกับหนุ่มฮอตหนุ่มฮอตแบบแรกเป็นหนุ่มฮอตแบบร็อกเกอร์มาดแมนและหนุ่มฮอตแบบที่สองเป็นหนุ่มฮอตแบบบอยแบนด์เกาหลีถามว่าดาจะเลือกผู้ชายแบบไหน
บอยแบนด์เกาหลีค่ะ
ขอสามคำให้หนุ่มร็อกที่เราไม่ได้เลือก
ไม่ชอบร็อก
ไม่ชอบร็อกนะฮะ ชัดเจนนะฮะยืนยัน
หนักแน่นมากค่ะ ไม่ชอบร็อก
ค่ะ ชื่อนุชพยาบาลค่ะ
นี่พยาบาลปีหนึ่งค่ะ ค่ะซูซานพยาบาลปีหนึ่งค่ะ
เลือกเป็นร็อกเกอร์มาดแมนดีกว่า หนุ่มเกาหลีมัน มันหยุมหยิม
น่ารักเนาะ
มันไม่แมนอ่ะพี่
อ่า
ร็อกเกอร์มาดแมนเหมือนกันค่ะ ชอบผู้ชายผิวเข้มๆไม่ขาวตี๋อะไรอย่างเงี้ย
ชอบแทนแทน
ชอบแทนแทนใช่ร็อกเกอร์ดีกว่าค่ะ
ทำไม
เพราะว่าบอยแบนด์มันน่าเบื่อค่ะ
บอยแบนด์น่าเบื่อ
ชอบแบบเร้าใจนะฮะ
เล้าใจเล้าใจ
หน้า
ล็อกเดียว
โอ้
เดียว
ขอบคุณครับ
ค่ะ ชื่อปั้นค่ะ นิติปีหนึ่งมาจากจุฬาค่ะ
ค่ะ ชื่อไอซ์ค่ะ นิติปีหนึ่งมาจากจุฬาเหมือนกันค่ะ
หนุ่มสุดฮอตสองสไตล์ แต่เราต้องเลือกสไตล์เดียวเท่านั้น
หนุ่มร็อกมาดแมนครับร็อกเกอร์มาดแมน
และ อีกสไตล์เป็นหนุ่มบอยแบนด์เกาหลีจะเลือกผู้ชายแบบไหนคะ
ก็ต้องร็อกมาดแมนนะคะ เพราะว่าแบบมันก็จะได้เท่ๆไงพี่แบบมาเกาหลีเกาหลีมา
ฉีกเสื้อ
ไม่เอาอะพี่เสี่ยวอะไร
เนี่ยนะฮะ
ค่ะร็อกวันแมนค่ะ ก็เกาหลีอ่ะ เอามาทำไมอ่ะ
แอบแบลน่าเกลียด
โอ้โอ้
แอบแบบบอกอะไรถึงบอยแบนด์เกาหลีที่เราไม่ได้เลือกสามค
สามค
ค่ะเสี่ยวจังแก
ำเซียวจังแก
เกาหลีเตียง
แปลว่าอะไรฮะแปลว่าอะไรฮะ
เกาหลีเตียง เตียงมึงอะ
เกาหลีเตี่ยเตี่ยมึงอะผม
อ๋อชื่อโบกี้มาจากมสวค่ะ
อ่า
น้ำค่ะ สาวเอ็นมสวค่ะ
ปาล์มค่ะ สังเคราะห์ธรรมศาสตร์ค่ะ
จะเลือกหนุ่มแบบไหนไปเดทด้วยคะ
ร็อกเกอร์มาดแมนค่ะ
ทำไมครับผม
กับเกาหลีเนี่ยจะเจ้าสำอางหน่อยช้าๆค่ะ
อ๋อ
น่ารักนะ
ไม่ชอบคนชักช้าชอบแบบเร็ว
เราเร็
เขาเขาก็แบบโอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ยเขาก็เร็วนะ
เอาเรื่องร็อกเกอร์ดีกว่าค่ะ
ๆร็อกเกอร์ทำไมครับผม
เกาหลีมันดูหล่อพยายามอะมันดูตุ๊ดๆอ่ะ
รอพยายาม
ร็อกเกอร์มาดแมนเหมือนกันค่ะ คือชอบคนเข้มๆค่ะ เท่ๆใช่
เข้ม แล้วแล้วเกาหลีอย่างเงี้ยไม่ไม่ชอบ
เกาหลีดูดูดูน่ารักไปค่ะ
สามคำถึงบอยแบนด์เกาหลีที่ตัวเองไม่ได้เลือก
สำอางเกิน
สำอางเกิน มีเน้นเสียงเกินด้วยนะฮะเกิน
ตุ๊ดมาก
ตุ๊ดมากมาก
เกาหลีเกลื่อน
เกาหลีเกลือนชอบ limited edition นะครับคนแบบนี้
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ชื่อกอล์ฟค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ปีหนึ่งค่ะถามว่าเราจะเลือกผู้ชายแบบไหนบอยแบนด์เกาหลีน่ารัก
ฝากสามคำถึงร็อกเกอร์มาดแมนที่เราไม่เลือกเขาฝากบอกเขาว่าอะไรดีฮะ
มันแย่มาก มันแย่มาก และหลังจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์ผู้หญิงทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คนด้วยคำถามที่ว่า
คุณชอบหนุ่มร็อกมาดแมนหรือบอยแบนด์เกาหลีมากกว่ากัน
และผลที่ออกมาก็คือคือคือ
ผู้หญิงกว่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์เลือกหนุ่มร็อกเกอร์มาดแมน และอีก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลือกหนุ่มบอยแบนด์เกาหลี
แล้วเราก็ทราบกันไปแล้วนะครับว่าผู้หญิงเขาชอบผู้ชายแบบไหนมากกว่ากัน
ทีนี้เราไปถามความคิดเห็นของคุณผู้ชายกันค่ะ ว่ารู้หรือเปล่าว่าผู้หญิงเขาชอบผู้ชายยังไง
ไปชมกันเลยครับในช่วง
ช่วง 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 ช่วง
ชื่อจ๊อบครับ เป็นผู้กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รุ่นที่หกสิบแปดครับเป็นร็อกเกอร์มั้งครับเพราะว่าเหมือนแบบดูแลเขาได้อะไรเงี้ย เป็นแบบแมนๆอะไรเงี้ย
นั้นแล้วคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายแบบนั้นไหม
ก็ร็อกไหมก็ก็ก็ร็อกร็อกเกอร์แบบเล่นดนตรีเล่นกีฬาอะไรเงี้ย
แล้วล็อกแน่นไหมคะ ต้องเอากุญแจไขไหม
ครับก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าแบบมันดูเป็นแบบเท่ๆ ดูแลได้ที่สำคัญพวกล็อกล็อกเถื่อนๆเนี่ย มักจะเป็นสเปคของผู้หญิง
อ้าวเหรอ แสดงว่าผู้หญิงก็คงชอบแบบแมนแมนเนาะแบบเป็นผู้นำอะไรอย่างนี้นะผมเป็นเกาหลี
ไม่รู้ครับ ว่าเรื่องเกาหลีเพราะว่า มีมาแรงครับ
ไม่ไม่รู้ก็ดูเทรนบอยแบนด์มา
ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ครับเพราะแบบผู้หญิงก็น่าจะชอบแบบอะไรที่แบบแมนๆมากกว่าอย่างแบบร็อกเกอร์อย่างเงี้ยแบบมีรอยสักแล้วก็ถอดถอดเสื้อเล่นกีตาร์อะไรประมาณเนี้ยครับก็คือผู้หญิงน่าจะชอบมากกว่าครับ
ต้องร็อกเกอร์มาดแมนเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
มาแรงครับ
ผมว่าร็อกเกอร์มาดแมนครับ เพราะว่ามันก็พี่ตูนมาเรื่อยๆคือร็อกเกอร์มาดแมนปะแล้วคนก็ต้องชอบพี่ตูนปะ
ใช่
แต่ว่าเกาหลีมันก็ดูเหมือนตุ๊ดๆอะแบบว่า
มันตุ๊ดแล้วเดี๋ยวนี้เกย์มันตุ๊ดแล้ว แต่ละคนกล้ามตุ๊ด
ผู้หญิงนะคะ ก็ชอบผู้ชายร็อกเกอร์มาดแมนมากกว่า เพราะเห็นว่าร็อกเกอร์มาดแมนนั้นจะช่วยปกป้องดูแลพวกเธอได้ค่ะ
ครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมความคิดเห็นที่เราได้มาสัมภาษณ์กันในวันนี้นะครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นของคนบางส่วนเท่านั้นนะครับผมแต่ละคนก็มีความคิดที่แตกต่างกันไปนะครับแต่สำหรับผู้ชายคนไหนที่ก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อผู้หญิงนะครับผมอยากจะฝากบอกว่าจงอย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครนะฮะแต่จงเลือกคนที่พอใจในสิ่งที่เราเป็นครับผม
โอ้ คมจริงๆค่ะแต่ถ้าคุณมีคำถามที่สงสัยหรือค้างคาใจแต่ไม่กล้าถามออกไปตรงๆนะคะ
เท่เลย
ก็สามารถส่งคำตอบมาได้ที่ลิงก์ของ Facebook ของเราด้านล่างนี้เลย รายการ ZAPVERHER ของเราออกอากาศทุกวันพุธเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ
และวันนี้นะครับเวลาของรายการเราก็หมดลงแล้ว ครั้งหน้าเราจะหาคำตอบของคำถามเรื่องใดนั้น แล้วพบกันใหม่ในรายการ ZAPVERHER
บ๊ายบาย วู้วู้จุกรู
Well, you done done me and I felt it. I tried with you, but it's hard and I melted. I feel right through the cracks. I stand by. Before I cool down, now I give it my best. But nothing gonna stop the divine direction. I recommend to my time. To get some or learn somebody won't hesitate no more, no more. It can wait. I'm your own.